โอ้บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ยี่สิบองศาตอนบ่ายโมง ว้าว
ทำไมเขาไม่ทำแบนๆอะ
สวนดอกไม้สวยมาก อันนี้เป็นร้านกาแฟ
แบนๆอะ แม่ทำไมเขาไม่ทำแบนๆเนี่ย
ทำอะไรลูก
ชิงช้า
เป็นขอนไม้ นู่นฝั่งนู้นก็สวยเหมือนกัน อันก็เป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็เป็นสวนดอกไม้เหมือนกัน แต่เรามาพักอยู่ตรง บ้านไร่สายหมอกตรงนี้ เราจะขึ้นไปกางเต็นท์ด้านบนเลย
อากาศดีครับ ดูการแต่งตัวของผม มีเสื้อข้างใน เสื้อกรัก แล้วก็เป็นเสื้อหนาวอีกทีหนึ่งนะบรรยากาศนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว นอกจากที่ภูหินร่องกล้า ค่ำคืนนี้ก็เย็นสบายดี
เผาอะไรกะเพราหมดแล้ว
เดี๋ยว อันนี้มันม่วง ดูดูดูควัน ไม่ใช่หนาวนะ <laughs> ร้อน
นี่ครับ มันม่วง อร่อยจริง
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเลือก
มันดำ
ผมว่ามันสีเหลืองอร่อยกว่า
มันดำ
มันมีความหวาน แต่ถ้าเกิดใครชอบ
ก็ให้ไม่ต้องหวานมากนะ
รู้สึกกระด้างกระด้าง แบบเคี้ยวหนึบๆอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นของมันกลิ่นคนละแบบกันนะนะ มันม่วงกับมันเนี้ย
มันหวานทั้งสองแบบ
ใช่แต่กลิ่นคนละแบบกันอ่ะ พอเข้าเข้าปากแล้วอ่ะ
ใช่
มันจะรู้สึกคั่วๆกลิ่นอีกแบบนึง มันสีเหลืองอ่ะจะรู้สึกกลิ่นของเขามันจะฉ่ำๆ
อันนี้โลละห้าสิบบาท เอามาเผาบางฟินมึงนี่พอแล้วพอแล้วไป
เขาขึ้นมาได้ถอยก็ถอยบ่ได้
เช้านี้ กี่องศาเธอ
เก้าองศา
อืม
สิบแล้วนะ
ของจะเอาขึ้นมาได้ใช่ไหม
<laughs>
มืออุ่นไง
เออมืออุ่นตอนแรกเก้าเอาไปวางกึ่งโต๊ะนะเธอ
เป็นละอ่อยละอองมัน
หนาวมาก
เป็นละอองฝอยอันปิวแว่นแว่นแว่นทุก
บอกเลยว่าผ้าห่มต้องหนาต้องนุ่มต้องต้องต้องอันนี้มาก
ว่าไหนควันออกปาก
นะ <laughs> นะครับประมาณนั้น
ตอนนี้อยู่ที่เก้า
เออไล่สายหมอกครับผม
นี่ เก้าองศาเก้าจุดเจ็ด
น้ำก็กินไม่กินไม่ได้ น้ำเย็นหมด
อืม